วันนี้เราทำมูสลี่ทานก่อนไปเล่นโยคะใช้แก้วมังกรกับส้มที่เหลืออยู่ในตู้เย็นทานกับมันเผาร้อนๆทานอร่อยหมดเกลี้ยงจานไปดูวิธีทำกันค่ะเราจะหั่นแก้วมังกรเตรียมไว้ก่อนแต่ยังไม่ต้องปอกเปลือกหั่นหัวหั่นท้ายแล้วแบ่งครึ่งจากนั้นหั่นแบ่งเป็น4ชิ้นใช้มีดกรีดส่วนเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำแบบยังไม่ต้องให้เปลือกขาดพักรอไว้แล้วไปหั่นส้มต่อเราจะหั่นแบบไม่แกะเปลือกเขียงจะได้ไม่เลอะเทอะมากพอแบ่งครึ่งแล้วใช้ปลายมีดเขี่ยเม็ดออกเราจะใช้ทิชชู่คอยเช็ดเขียงเรื่อยๆจะได้สะอาดตลอดเวลาแล้วหั่นแบ่งเป็น4ชิ้นหั่นแกนกลางของส้มทิ้งไปใครมีผลไม้อะไรในบ้านหยิบมาใช้ทานได้หมดเลยเตรียมผลไม้ง่ายๆครบแล้วเอามาประกอบร่างในจานกันค่ะค่อยๆบีเนื้อแก้วมังกรลงไปในจานแบบนี้ไม่เลอะเทอะแล้วง่ายดีด้วยค่อยๆแกะส้มออกจากเปลือกเรียงใส่จานผลไม้พร้อมแล้วไปหยิบของอย่างอื่นออกมาจากตู้เย็นวันนี้เราใช้กรีกโยเกิร์ตตักมา2ช้อนพูนๆหรือใครจะใช้โยเกิร์ตที่เป็นรสธรรมชาติแทนก็ได้เหมือนกันตามด้วยข้าวโอ๊ตแผ่น2ช้อนเมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้ง1ช้อนเราใส่น้ำผึ้ง
คะ ไปดู ใช้ ผัก เรา ไป ค่ะ บี ค่ะ ผล ค่อย ช้อน
1-2 ช้อนชาหรือตามชอบนมสดรสจืดประมาณครึ่งกล่องเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะเป็นเมนูที่ง่ายใช้เวลาเตรียมไม่นานได้แก้วมังกรกับส้มที่หวานเย็นสดชื่นเราเพิ่ม
นม เสร็จ ค่ะ ได้ เรา
carb ด้วยมันเผาอีกครึ่งหัวพลังงานสูงทานก่อนออกไปเล่นโยคะค่ะ
ให้